คนที่เนื้อจมูกหนาไปตัดปีกจมูกแล้วจะเรียวไหม หลายๆเคสเลยนะคะ ที่หมอเห็นคนไข้เนื้อจมูกหนาแล้วไปตัดปีกจมูกบางคนน่ะตัดมา2รอบ3รอบเลยนะ สุดท้ายแล้วเกิดปัญหารูจมูกตีบ หายใจลำบาก แล้วก็จมูกผิดรูปนะคะ โดยที่เนื้อจมูกก็ยังดูหนาเตอะอยู่ดี คนที่เนื้อปีกจมูกหนาเนี่ยเราสังเกตได้เลยค่ะว่าเนื้อเนี่ยมันจะหนาตรงขอบของปีกจมูกเนี่ยมันจะดูหนานะคะ ทีนี้การตัดปีกจมูกเนี่ยมันจะเป็นการตัดตรงแถวเนี้ยค่ะ แล้วก็ดึงปีกจมูกเข้า แต่มันไม่สามารถทำให้เนื้อตรงเนี้ยที่มันหนาตรงเนี้ยนะคะ มันบางลงได้นึกออกไหม ทีนี้พอเราตัดไปเยอะๆเข้านะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรูจมูกของเราเนี่ยมันจะเล็กลง แต่ว่าไอ้ความหนาของเนื้อแถบตรงนี้นะคะ มันก็ยังหนาเท่าเดิม ทีนี้มันจะดูรูจมูกตีบเล็กหายใจลำบาก แต่ว่าเนื้อจมูกยังดูหนาเตอะเหมือนเดิมนะคะ คนที่เหมาะกับการตัดปีกจมูกก็คือคนที่เนื้อจมูกเนี่ยบางๆหน่อยนะคะ เนื้อขอบตรงนี้บางๆหน่อย แต่ว่ารูจมูกกว้าง อันนี้ตัดมาเราจะสวยมาก แต่คนที่เนื้อหนานะคะ แล้วตัดปีกจมูกมา จะดูแปลกๆนิดนึง ทีนี้ต้องดูขนาดรูจมูกเป็นหลัก ถ้ารูจมูกกว้างเนี่ยตัดได้ แต่ถ้ารูจมูกแคบอยู่แล้วเนี่ยหมอไม่แนะนำให้ตัดเลยนะคะ